สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้องเอ้
สุหมองสุบอน
ยก็เอาของมาให้
<laughs>
มันจะวางให้เดินตามแล้ว
พอกับสองน้องอัมพี่น้องเอ๋ย
กบเกิดแม่น
เขาจะเอาโซลาร์เซลล์มาให้เบิ่งให้เลือกว่าซั่น
เด้อสิแกะให้เบิ่ง เคยใส่อยู่บ่บ่เคยบ่
โดย บ่เคยจักเทื่อ
บ่เด้อ
เคยเด้อ
เคยครั้งแรกจะเฮ็ดจะได้แหละ
เคยครั้งแรก
ตัวนี้มันเป็นตัวดีเด้อตัวนี้มันเป็นตัวแพง ตัวทนตัวนี้อยู่ได้หลายปีเป็นโอ้
อืม
บางโซลาร์เซลล์คันแม่นตัวราคาตัวสีดำนั้นบ่ดีตัวนี้มันทน
เจ้า
ข้อยใส่เยอะข้อยใส่เป็น10อันหัวตัวนี้นะ
โอ้
ประหยัดไฟนำค่าไฟ
โดย
<laughs> ตัวนี้สิทนหุงแห้งซำไม่ก็ฮัด
แม่น
ไฟฟ้าหลอดน้อยๆตัวนี้มันจะสร้างเป็นอันแผ่นสากของมัน
เจ้า โซลาร์เซลล์พี่น้อง ข่าวดีของสาวอินพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขามันขาที่เอาไปใส่หลังคาจะไปจับใส่ก็ได้อันนี้หน่อยมาทันมีน็อตอยู่ในถุงยาง ไป ของข่อยบางอันมันใส่ยากกว่ากับที่ในหลังคาไปแล้วเขาก็เลยเจาะ <laughs> อันนี้มันทน
ราคา 1,500พี่น้อง ตัวดีว่าซั่น
เวลาใส่กันนี่มันจะมีใช่
ก็ว่า
ง่ายๆเลยบ่มีหยังมากมาย
เขาก็มีหมกเสียบก็เจ้า
โอ้พี่น้อง ดีใจนำสาวอินเพิ่นพี่น้อง
อันนี้ไป
กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้
เด้ไฟมันก็สังเกต
โด
ยกำลังได้ใช้ครั้งแร
ย
ไฟมันก็สาดแล้วเด้นี่
กว่าจะเบิ่งน้ำหมูน้ำคู
<laughs> โดย
เจ้าไปแค้นใช่มันได้อะไรนี่ตัวนี้เจ้าก็ขึ้นหลังคาเจ้า
มีผู้คนจัดการให้เขา
แต่
ดอกมันอยู่ในหันเนาะ
แม่น อันนี้ขั้นเจ้าอยากเปิดก่อนมันมาทั้งคำเจ้าอยากเปิดเจ้าก็เปิดรีโมท
เขาก็
ขั้นอันนั้น
อืม
ตั้งเวลาให้แล้วว่าคือหน้าก็ตั้งเวลาให้เด้
มันไม่ได้ตั้งคำแล้ว มันมีเองมันโหลดไฟนะ
อ๋อ
ถ้ามันมีแสงแล้วมันมืดแล้ว
จังว่าแหละ
เจ้า
มีไฟโหลด ตัวนี้ครับใช่ไหม
ฟังเพิ่นเว้าก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่นะมันก็หุงด้วยถ้ามันบ่มีแสงนะตัวนี้หุงขึ้นรถนี่
เด้
ขั้นมันบ่มีแสงนะ
แล้วมันก็ปิดเองคือหน้าก็ปิด
อืม
มันก็ปิดเองมัน
เองเปิดเองเด้ เอาอย่างเหมาะไอ้ได้ต้นนั้นบ่ก็คอยเขากับม่อนลงกับมีบอกเขาเล่งขึ้นเล่งลง
แน่นอนมันก็มี มันก็ดับ บ่ยากใส่ก็ได้ใช้งานก็ง่ายๆแค่ไปติดไว้ก็ตอกไว้อันนี้
อืม
<laughs> หอยเจ้าสิว่าหอยใช้ก็ได้
อืม
เช้าทำไมมันจะสว่าง
ในเฮือนนั่นแหละ
สากยังแน่ได้เนาะ
อันต้นรุ่นนี่สิสากบ่ได้แต่ทนกันรุ่นที่
ทนนะ
สากบ่ได้
สร้างโทรศัพท์ได้สร้างหยังน่ะฟังเพลงได้น่ะ แล้วเดี๋ยวตายรุ่นนั้นน่ะได้มันได้หลายระบบโพดมันบ่ทนไหนคือตัวนี้น่ะมันอยู่ได้5-6 ปีมันเป็น
เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่เคยใช้พี่น้อง
ใช้ง่าย อันแบบคอยผู้เคยซื้อมาเลย ตัวน่ะ
ก็แนะนำนะผู้เคยใช้ผู้เคยใช้ว่าเด้ถือไปก็ได้
ตัวนี้คันใส่น่ะ
บ่อันสาวอินเจ้าสิสากอันหัวโคมมันหยังเจ้าอยู่ไสสมบัดนี่
อันมันยากดอกตอนนั้นนะโคมันก็เอาขอจากน้ำไผเขาขายจากอยู่ดอก
เพราะว่า
แบบว่า
เพราะว่าเฮือนเฮามีไฟครั้งแรกหั้นนะ แต่ว่า
เฮาก็เฮวเนาะ
ตัวนี้มันประสากบ่ได้หั้นนะพี่น้อง
เอาชม
จังใด
อันนี้ได้ครับติดตั้งหมดเด้อ
หาเงินหันแหละเฮาก็ได้ตบแพงเราก็แนะนำว่าตบแพงมันบ่อยู่ทนบ่ได้มันก็เหาะ
อัน มันบ่ทนแล้วนะ
มัน
ก็ได้อยู่
ก็มันอยู่น้ำพ่อค้าเขาเนาะเขาก็เลยนำมาเลยเด้
แม่นแม่นแม่น
มีแบบนั้นกับแบบสากอันสากอันนี้ได้คือกันหั่นแหละ
เขาก็ใช้ไปนั่นแหละเขา
มีพัดลมน้ำแล้วก็
โอ
ก็บ่ต้องใช้โคมก็
สาก
้
มีได้ดอก
โทรศัพท์น้ำ เอาทีละอย่างเอาตัวนี้ไปก่อนเอาตัวมีหุงก่อน
1,500พี่น้อง เจ้า
แต่นี้เดียวตัวนะ
มัน
แบบพัดลมนะเนาะ
ลมมันพ่อค้าเขาเจ้าแนะนำเนาะ
มันก็อยู่ตัวนั้นมันสิใต้ไฟในแต่พัดลมมันคือเห็นแต่ว่า
เออเห็นข้าไปเบิ่งแล้ว
แต่มันก็
มันอยู่ใน ป้งอยู่ในเอาให้เงินน่ะ ป้งมันก็อยู่ในขางกันนะมันได้วางปุ่มของกด
เอา ไปบ่ไรพี่น้อง
จะนะ
พอหุงหน่อยเดียวอะแหละ
จะน่าจะเอาตัวน่ะขนาดตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ไฟหุงแล้วตัวน่ะพัดลม
โดย
ก็ใส่พัดลมกับแบบสากแสงอาทิตย์
โอ้ยก็เขาเฮ็ดไปตามเงินหันแหละ
จังไดพี่น้อง
อันนี้ก็เพื่อนเนาะราคาสำคัญบ่ปัญหาเพื่อน
เพิ่นว่า อิงตามพ่อค้าเพิ่นแนะนำเพิ่นบอกสิเนาะเพราะว่าเพิ่นพ่อค้าเพิ่นว่าคันว่า
1,200
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวนี้นะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกใหญ่กว่าตัวหน้าอยู่หน้ากันอีก
มันใช้ทน 4 ปี5ปี
ติดตั้งให้เลยบัด
แต่ว่าตัวสากแบตได้
ก็ใส่
แล้ว
นะ
เราไปซื้อ
มีแต่เราประกอบอะไรให้
มันปี 2ปีก็ตายว่าซั่นนะ
ตัวนี้นะทนเด้อ
เราก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้เนาะเพราะว่าเราก็บ่ฮู้ไผก็บ่ฮู้คือกันบ่เคยใช้น้องอ้ำคือกันนั่นแหละพี่น้อง
แบบสาก แบบสากแบบสาก
ไปได้ไหมยายอันนี้
ยัง
มาพอมาเจ้าก็ไป
เนื้อให้เราหาร้อยเด้อ
ได้ว่าหาย
มาหน่อย
ตอนนี้พ่อค้าเพิ่นหาก็ประกอบ
อันนี้ก็
ให้สาวอินพี่น้องสาวอินเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ
ไปเขาจะตอกใส่หลังคาก็ได้ตอกใส่ใช้กระบอกนั้นมันมีแสงตอกใส่นี่
โอ
แสงแดด้นะคะเนาะ
ตอกใส่นี่แล้วก็ดึงสายมาแล้วก็
ไว้ในเทิงกันนะมันเนาะ
อันนี้หนอดหนอดอันนะ
สายมันยาวอยู่แล้ว
อันนี้เนาะมันให้ใส่ผูใส่ว่าจับปูนจับหยังเฮาไม่ปูนเฮาก็ตอกกับผู้ตอกโลกก็ได้
เป็นบ่ห้องลุงตอกปูใช่
ของข่อยน่ะมันตอกยากข่อยก็เอาขึ้นไปแปะอยู่หลังคาเรือนก่อนเลย <laughs> ทิ่มใส่หลังคาไว้
ไหนแล้วนะ
หักเนาะ
ใส่ง่ายตัวนี้นะ
สาวอินเฮาก็เมื่อพี่น้อง
ใส่แม่นไพ่กัน
หุ่ง
เพราะว่า
เนาะใส่แม่นตะกี้ยังบ่ได้เอาพื้นอภัยก็เอาตัวนี้ดีกว่าแต่มันว่าเอาเรื่องบ่เฮาเฮ็ดธรรมดา
เขาเจ้าฮ้องยาพ่อยาครูมา
มันผัดบ่ทันได้มาเนาะ
ทน
ทันได้มาแม่น
เพื่อนข่อยน่ะเจ้าว่าฮอด10อันน่ะว่าจะเข้าใจนะ
มันประหยัดกว่าไหน
มัน
ว่าประหยัดไฟไฟบ่ได้เสียอีก
พี่น้องเฮาสิไปเบิ่งบ่อนติดตั้งพุ่นแหละพี่น้องไปนำกันพี่น้องเอ้ย
มุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตาปุญญาตาอาจสัมมาปานิทิจะเอตัมมังคาลมุตตมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินโยจะสุสิทิโตสุภาสิตาจัญญาวาจาเอตัมมัง
พี่น้องเอ้ย มาบัดนี้บัด ว่าสิขึ้นไปตั้ง เพิ่นนั่งเทศอยู่ พัดลมสองเครื่องศูนย์มงคลพี่น้องเอ้ย เขาบังหาสอง
มาตาปิตุอุปทานังอุตตาวาสสังฆโหอานาคุลาจากัมมังตาเอตัมมังคาลมุตตมังทานันจะธัมมาจาริยาจะญาตกานันจะสังฆโหอานาวาจานิ
เงิน ไพ่บ่เดียว ตู้เย็นนึงเนี่ยบ่เปลืองโทรทัศน์ก็เบิด โทรทัศน์นะ
เอตัมมังคาลมุตตมังอาราติเวราติปปามัสสะปานาจะสังฆโมอาปามาโตจะกัมเมสุเอตัมมังคาลมุตตมังคาลโวจะนิวโตจะสันตุติจะกตัญญูตกาเลนะธัมมัสสวานัง
เดือนหน้ามันสิแพง เดือนนี้ยังบ่ปานใดเดือนนี้แพงเดือนหน้าแพง 30 ไป เหยียบ 40 ระดับ 40 หรือ 30 ปลาย เดือนสิมา ลูกแล้วก็อยู่ในเรือนก็เปิ
Maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca saddhammaṃ
ทางในน่ะสูตร ทางนอกน่ะกินพี่น้อง หาก็กินข้าวเที่ยง <laughs> งามใด งามใด เข้าไหนเด้อ เอ้า ข้อยว่าสิให้เจ้าตำบักหุ่ง เจ้ามาแต่ไส
เบิด
เจ้าบ่ตำอันนี้นะ
เบิดแล้ว
ตั้งฮ้านได้อีหลี แนมหาอยู่
ตั้งแล้ว
ให้เจ้าหั่นแหละตั้ง
เอาหมูใช่มาตั้ง
หลายคู่หลายคนพี่น้อง
นั่งเขาเจ้าบ่มาซื้อ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
เฮาว่าฝีมือสาวแตนน่ะ
บ่มีหัวหอย
บ่ตก แซ่บตลอด
เพื่อจะไปงม เพื่อจะมาตั้ง
งมหอยมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ตั้งฮ้าน
เนาะ แม่น
ตำใส่หัวหอย ใส่กระปุก พันกีบ เอาส่ำใด
ตำป่าตำหยังเนาะ หน่อไม้หน่อมีก็มี
ตำป่าตำซั่วแล้วคนละ 2,000 เดี๋ยวกรอบแล้วว่า
<laughs> ครก 2,000 ว่าซั่น
ไปแหละไปนวดจะอยู่ไส
<laughs> เอาลูกค้าก่อนแล้ว
ฮะ
ตำอีหยังบัดนี้ อุ้ย เอามานะ กินนะ ขนม
สามสิขายดีแล้วจ้ะ
เออ อยู่ขาย
เอาลูกค้าก่อน เออ เพิ่นสิเอาครก 2,000 ว่าซั่น
กำไรมันอยู่
อาหารตามสั่งอีกขวดนี่มันรอที่หน้าไปแถวนั้น ป้า เดี๋ยวว่าแล้วพันกีบอีก พูดไว้ได้ตัวหนึ่งนะคะ
ทอดอีสังส่วน
พูดเองยังบ่ถึงนะ
น้ำมันบ่
ทอดหมู
น้ำมันหมูเนาะ น้ำมันมันก็มีแต่หนัง กะคนก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง บรรยากาศกะคือที่เห็นนี่แหละ พี่น้องกะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มาไว้ย่อพี่ย่อน้อง เพราะว่าพี่น้องยังบ่ทันได้มาเบิดเนาะพี่น้อง เขาเจ้ายังบ่ทันได้มาเบิด ก็เลยอยู่เฮ็ดกินหรือว่าถ้าย่อแขกย่อคนเนาะ ตำบักหุ่งกินส้ม ส้มตำบักหุ่ง
คุณ
นี่หมู หมู หมู แม่ยังทุก
นี่นะ นี่
เอามาเก็บอันนั้น เอามากินขนมค่ะพี่น้อง
พี่น้อง <laughs> สะเพนะอายกล้องพี่น้อง
แพ้ แพ้ เก็บมาให้ในยาม
บ่กินนี่นะ นั่งลง
พี่น้อง ในหมากโมน่ะก็กินกับอันตำบักหุ่ง แล้วในหมากโมน่ะก็ได้ บ่แม่นเนาะพี่น้อง ในหมากโมน่ะ เฮาบ่ได้กินตำบักหุ่งแล้วก็เก็บในหมากโมก็
มือไป
ได้เนาะพี่น้อง
กระดึบมาใส่นี่
ผู้ใดบ่ได้กินอันหนึ่งก็กินอันหนึ่งเนาะ
มาไว้
เมื่อกี้นี่ข่อยแหละจนตกใจ คิดว่าเพิ่นชวนไปไส ก็บ่ได้ฮู้จัก ไสกระแจรถ เพราะว่า พุ้นๆ เอากระแจรถอยู่พุ้นว่าซั่น มาแล้วบ่ชวนไปเอาโซลาร์เซลล์เด้อซะ
เพิ่นนะ
เออ พุ้นกระแจรถอยู่พุ้นว่าซั่น เอาคันนั้น เออ
ตำบักหุ่งให้เขาเจ้าเนี่ย
มาแล้วมันบ่แม่น
หมากข้าวปุ้น
หมากข้าวปุ้น
แน่ ไปนะแม่
ตำน้อย
มันบ่แม่นฝีมือเจ้านะ ไผก็บ่อยากหยัง
กระเทียม
สิไปเอาข้าวปุ้น
เพราะว่าเพิ่นตำแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> เยี่ยมว่าซั่น ทางในก็สูตรไปทางใน ทางนอกก็เฮ็ดกินไปนำกัน มันยังต้มอีหยังอันนั้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง สังเกตบ่พี่น้อง ต้มน้ำชงกาแฟในปองอันนั้นนะพี่น้อง
น้ำขีน้ำเขียว
ว้า ต้มน้ำชงกาแฟ มันได้จังว่าบ่หดบ่หย่อนเนาะ ฮะ เออ
ขวดแก้วก็ต้มได้ ต้มอยู่ถุงยางก็ได้ คันน้ำเต็ม
เออ
สำหรับข่อยเลย คนอื่นเฮ็ดบ่ได้
สำหรับลาวพี่น้อง โอ้ ต้มน้ำชงกาแฟพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮาบ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้อง เฮาสิอำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดี